พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Meow Kingdom เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว idle กราฟิกน่ารักน่ารักสำหรับทาสแมวเลยครับ และนอกจากการต่อสู้แล้วยังมีเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองให้น้องแมวเราอยู่อาศัยด้วยนะครับ และนอกจากนี้ตัวเกมยังรองรับภาษาไทยแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถไปเปลี่ยนในที่ตั้งค่าของเกมเลยครับ นี่ไงเจอและภาษาไทย แต่ในคลิปนี้ผมจะรีวิวเป็นภาษาอังกฤษนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าผมอัดไปก่อนที่จะรู้ว่ามันมีภาษาไทยนั่นแหละ อันนี้ก็ขอโทษด้วยกันแล้วกันนะโอเค ทีนี้เรามาเริ่มเล่นของจริงเลยกันแล้วกันนะครับ เมื่อเข้ามาในแต่ละวันดูด้านซ้ายล่างก่อนได้เลยนะครับ ที่เป็นรูปกล่องสมบัตินั่นแหละ มันคือการรับรางวัล IDLE นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ที่ว่าเราได้มีการสร้างสิ่งก่อสร้าง และก็อัปเกรดมันไปเยอะแค่ไหนนะครับ จะไม่ได้เหมือนกับเกม IDLE อื่นๆที่ต้องตะลุย dungeon ใช่ไหมเกมนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งก่อสร้างนั่นเองครับหลังจากนั้นก็ดูด้านซ้ายล่างอะครับผมมันจะมีพวกที่ขึ้นตัว ZZ อยู่ใช่ไหมครับเราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับมันจะมีให้เราส่งคนไปหาของครับอันนี้ก็ส่งไปเลยครับเพราะว่ามันต้องรอ2ชั่วโมงเนี่ยกว่าน้องๆจะกลับมาส่วนอันต่อมาจะเป็นการ craft ของครับแต่ว่าเราสามารถส่งคนไปหาของก่อนได้นะครับคือเราต้องใช้ของพวกนี้นี่แหละในการที่จะไปทำอาวุธเครื่องป้องกันต่างๆครับเพราะฉะนั้นก็ส่งคนไปหาได้เลยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นรูปปั้นอันนี้ต้องดูโฆษณานะครับ แล้วเขาให้เลือกด้วยว่าเราอยากจะได้เงินเป็นพิเศษ หรือว่าเราอยากจะได้ EXP เป็นพิเศษครับ โอเค ทีนี้เราไปดูการต่อสู้กันบ้างนะครับ อยู่ด้านขวาล่างเลยครับคำสั่ง Story ตรงนี้ก็จะเป็นการตะลุย dungeon ตามเนื้อเรื่องนั่นแหละครับก่อนจะลงไปสู้นะฮะเวลาจัดทีมกดตรงนี้เลยก็ได้นะ recommend combo นะครับเขาก็จะจัดให้หมดเลยครับ จะยืนหน้ายืนหลังใครยืนตรงไหน คือเกมนี้มันมี 9 ช่อง เราสามารถเลือกได้เลยอิสระ และมันยังมี buff อยู่ที่พื้นด้วย ซึ่งมันจะอยู่ที่ formation ที่เราจัดดูด้านซ้ายตรงเนี้ย มันมีหลายแบบเลย balance นี่คือที่ผมจัดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีแบบเน้นโจมตีระยะประชิดระยะไกลหรือว่าเน้นแทงเป็นหลักซึ่ง buff มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเลือก balance นะครับ แล้วก็เอาตัวที่โจมตีระยะใกล้ไปยืนหน้า 2 ตัวเลย โดยว่าตัวนี้เป็นแทงไง ก็เลยต้องเอาแบบ HP บวก 10%เนาะ ส่วนตัวนี้ตีแรงสุดในทีมผม ผมก็เลยเอามาไว้ที่เพิ่มพลังโจมตี 9 ช่องนั่นเองครับส่วนเรื่องแพ้ทางชนะทางก็ตามนี้เลยครับ มี 5 ธาตุด้วยกันนะครับ ยกเว้นตรงกลางที่เป็นไร้ธาตุนะครับ ไร้ธาตุนี่จะไม่ชนะหรือว่าแพ้ใครเลยครับ ส่วนการจัดตัวละครสีเดียวกันเยอะๆ แล้วได้โบนัสอะไรพวกนี้ผมไม่เห็นในเกมนี้นะครับ ส่วนการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรพิสดารครับ ตัวเกมเขาสู้ให้อัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ ยกเว้นเราจะปิด auto นะ แล้วก็เร่งความเร็วเนี่ยเร่งได้สูงสุด 3 เท่าด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าชิลๆเลยครับ ปล่อยให้น้องๆเขาสู้กันไปได้เลย สู้ไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนครับ เราไปอัปเกรดตัวละครไปเปิดกระชับปองกันแล้วค่อยมาแก้แค้นก็ได้นะครับผม และข้อดีอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยคือ ไม่ต้องเก็บ 3 ดาวครับ ต่อให้มีใครตายไปก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนกิจกรรมประจำวันจะอยู่ที่คำสั่ง Explore นะครับข้างๆ Story นั่นแหละก็มีหลากหลาย dungeon เหมือนกันครับ เดี๋ยวอธิบายที่เปิดก่อนกันละกัน อย่างเช่นอันแรกสุดจะเป็น quest ป้ายนั่นเองนะครับ เรากด accept แล้วก็ส่งตัวละครที่เหมาะสมไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีนะ แต่ตอนนี้ผมไม่มีแมวที่เหมาะสมไง ก็เลยไม่สามารถที่จะส่งคนไปหาของได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีแมวที่เหมาะสมเขาจะขึ้นมาแบบนี้เลย ก็กด Auto Assign ไปนั่นแหละอย่างที่บอกเนาะ กิจกรรมต่อมาลูกไก่ในกำมือ กิจกรรมนี้เขาจะให้เราสู้กับลูกเจี๊ยบครับ ยิ่งเราจัดการลูกเจี๊ยบได้เยอะรางวัลก็จะได้เยอะตามไปด้วยนั่นเองครับ กิจกรรมต่อมา Cat Tree อันนี้ก็คือไต่หอคอยนั่นแหละครับไต่เสร็จปั๊บได้รับของรางวัลตามที่เห็นไม่พอนะฮะเรายังสามารถมารับรางวัลรายวันได้ด้วยนะครับกิจกรรมต่อมา Cat Arena หรือว่าศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองครับสู้กับ AI ของผู้เล่นอื่นนะครับก็เข้ามาแล้วแนะนำจัดทีมก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมป้องกันหรือว่าทีมจู่โจมนะครับแต่ว่าในระบบนี้จัด formation ไม่ได้นะครับจัดได้แค่ตัวละครอย่างเดียวเท่านั้นนะครับทีนี้ก่อนจะไปสู้กับใครอ่ะดูค่าพลังนิดนึงอย่างของผมแค่ 5,500 นะครับสู้คน 9,500 ไม่ได้แน่นอนส่วนคนนี้น่าจะสูสีนะครับแต่ว่าเราไปสู้กับคนที่พลังต่ำกว่าเราเยอะๆดีกว่าเนาะ ส่วน ranking เนี่ยมันจะคำนวณตามถ้วยที่เรามีครับถ้วยมันจะขึ้นจะลดก็อยู่ที่การแพ้หรือว่าชนะนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราก็สู้กับคนที่อ่อนแอกว่าเรานี่แหละครับ ranking arena ของเราก็จะได้สูงสูงของรางวัลก็จะได้เยอะขึ้นตามไปด้วย กิจกรรมต่อมา guild raid อันเนี้ยต้องมีกิลก่อนนะครับเขาจะให้เราสู้กับพี่หมีนะครับซึ่งเขาแนะนำไว้เรียบร้อยแล้วว่าควรใช้ธาตุนี้ควรใช้การโจมตีกายภาพแล้วก็ป้องกันกายภาพนะ คำถามคือจะรู้ได้ไงตัวไหนกายภาพตัวไหนเวทมนต์ใช่ไหมเรากดจัดทีมดูก็ได้ครับแล้วก็คลิกที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นคำสั่งฟิลเตอร์ครับสมมติว่าผมอยากจะรู้ว่าใครโจมตีกายภาพบ้างก็ติ๊กที่ physical เขาก็จะโชว์มาเลยว่ามี3คนในขณะนี้ที่ผมจัดในทีมอยู่นะครับที่เป็นโจมตีกายภาพเนาะส่วนเวทมนต์ก็ตรงกันข้ามไปติ๊กที่ magical เท่านั้นเองครับส่วนการต่อสู้กับบอสจะเป็นลักษณะของการทำคะแนนครับก็คือทำคะแนนได้ยิ่งเยอะเราก็จะได้รับรางวัลเยอะตามไปด้วยนั่นเองครับมีเวลาให้สู้ทั้งหมด2นาทีแต่ถ้าเกิดเพิ่งมาเล่นสู้ไม่ถึงแล้วครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็ตายแล้วอ๋อและอีกอย่างหนึ่งเลยคือบอสอ่ะบางทีมันแอบในกล่องนะครับจังหวะที่แอบในกล่องอ่ะเราอาจจะปิด auto ไปก่อนก็ได้นะไม่อย่างนั้นเราจะใช้ skill ไปแบบไม่ได้อะไรเลยครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงปิด auto ก่อนรอก่อนรอมันลุกขึ้นมาก่อนโอเคลุกขึ้นมาแล้วก็ค่อยใช้ skill แบบนี้เป็นต้นครับทีนี้เรามาดูส่วนสำคัญภายในเมืองบ้างดีกว่านะครับการจะสร้างสิ่งก่อสร้างภายในเมืองนั้นเนี่ยเขาจะให้เราทำตามภารกิจหลักอยู่แล้วดูด้านขวาบนเขาก็จะให้เราไปสู้แล้วก็สร้างสลับสลับกันไปครับหรือไม่ก็ไปดูด้านขวาล่างครับมันจะมีคำสั่ง Facility อยู่ถ้าเราเปิดขึ้นมาเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยบ้านของเรามีอะไรอยู่บ้างและเลเวลเท่าไหร่นะครับถ้าเรามีเงินหรือว่ามีทรัพยากรมากพอเขาก็จะแจ้งเลยว่าเฮ้ยตอนนี้อัปเกรดได้แล้วนะก็ไปทำการอัปเกรดได้เลยครับทีนี้พอเราอัปเกรดมาจนมันเลเวลตันแล้วนะครับก็สามารถที่จะขยับขยายหรือว่าเลื่อนขั้นได้นะครับคือการเลื่อนขั้นจะใช้ของ2อย่างเงินแล้วก็ไอเทมหน้าตาประมาณนี้ช่วงแรกเขาจะแจกมาแต่ถ้าเกิดว่าใช้หมดแล้วก็ไปซื้อได้นะเราแตะที่รูปขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Cash Shop นะครับหรือว่า Battle Shop ก็ได้ไป Battle Shop ก่อนแล้วกันเพราะว่า Battle Shop เนี่ยมันเป็นแต้มฟรีที่เราได้จากกิจกรรมในเกมนะครับก็ไปซื้อมาได้เลยเห็นไหมครับส่วนสิ่งก่อสร้างใหม่ๆมันจะเป็นแสงสว่างแบบนี้เลยครับเขาบอกชัดเจนเลยว่าต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะถึงจะสร้างได้นะครับผมก็เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เลยครับเงื่อนไขครบเรียบร้อยแล้วก็กด install เพื่อทำการสร้างได้เลยส่วนที่ผมสร้างมาใหม่สดๆสิ่งๆก็ไม่มีอะไรครับมันเหมือนกับเป็นอาร์ไคฟ์ให้เราเข้าไปดูย้อนหลังนั่นเองครับพวกเนื้อเรื่องต่างๆบางทีก็มีของรางวัลแจกด้วยนะถ้าเกิดว่าเราผ่านไปในแต่ละบทแล้ว ทีนี้ในเมืองเนี่ยมันจะมีลูกเล่นอื่นๆอยู่ด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนที่เป็น quest รองอ่ะทุกวันเขาจะถามเลยว่าท่านผู้ชมอยากได้ EXP หรือเงินเป็นพิเศษพอเราเลือกเสร็จแล้วเขาก็จะมี quest ให้เราทำนะครับซึ่งผมสรุปให้ฟังเลยกันละกันครับว่ามันจะมี quest ที่เกี่ยวข้องกับแมวเราอย่างเช่นให้เราลูบหัวแมวก็คือดูด้านขวาล่างมันมี3ปุ่มใช่ป่ะปุ่มที่2เนี่ยจะเป็นการลูบหัวแมวครับแล้วก็ลูบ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 ไปได้เลยอันนี้ก็จะเป็น1 quest ส่วนปุ่มข้างๆกันก็จะเป็นปุ่มถ่ายรูปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก1 quest เหมือนกันครับ quest ต่อมาเขาจะให้เราเอาแมวเนี่ยไปใส่ตามสถานที่ต่างๆครับก็ให้เราคลิกที่แมวค้างไว้ครับแล้วก็ไปปล่อยได้เลยมันจะสว่างขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นอีก1 quest ครับแล้วก็มี quest ให้เราเก็บขยะที่ชายหาดด้วยไปดูที่ชายหาดโอ้โหขยะเพียบเลย เนี่ยดูดิใครก็ไม่รู้มาทิ้งเอาไว้ครับแล้วก็จะมีให้เรากำจัด monster ที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับซึ่ง monster เนี่ยมันจะแอบมาแบบนี้เลยก็คือให้เราคลิกที่ฉากก่อนแค่นี้แหละก็จะเป็นการปราบแมวนะครับแล้วก็จะมีตัวที่มันเนียนมาเป็นแมวด้วยนี่ไงนี่ไงรู้ได้ไงว่ามันเนียนมาซูมเข้าไปดูจะเห็นว่ามันใส่หน้ากากแมวอยู่แล้วก็แตะที่มันได้เลยอะไรประมาณนี้ครับมันจะมี14 quest นะฮะก็ที่ยากๆหน่อยก็จะเป็นพวกนี้นี่แหละที่เหลือก็จะเป็นแบบไปอัปเกรดไปเปิดกระชับปองอะไรเงี้ยครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วพูดถึงกาชาปองเราไปเปิดกาชาปองกันดีกว่าครับดูด้านล่างครับคำสั่ง recruitment ในปัจจุบันที่ผมทำคลิปเนี่ยจะมี3ตู้ด้วยกันครับก็คือดูหน้าตู้ได้เลยว่าเป็นใครนะครับถ้าเกิดอยากได้ก็เปิดตู้นั้นได้เลยนะครับและมันจะมีอีกตู้หนึ่งคือเป็นตู้ปกติเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าอยากจะได้ใครมากเป็นพิเศษและถ้าเกิดผมจำไม่ผิดตัวเกมเขามีให้เราเปิด10ใบแบบ reroll ได้เรื่อยๆด้วยนะตอนระบบกาชาปองเปิดใหม่ๆเลยครับก็ผมเลือกน้องแมวไอดอลมาฮิวนะครับส่วนใครเลือกตัวไหนก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยกันละกันโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดตู้นี้ดีกว่าครับตู้นี้น้องแมวถือร่มน่ารักดีครับใช้ 3,000 เพชรในการเปิดหรือว่าตั๋วนั่นเองครับงั้นก็จัดไปเลยกันละกัน โอ้ แมวตกมาจากดวงดาวครับ ในเดี๋ยวนะอันนี้เขาให้เราแตะที่หน้าจอเนาะ รู้ได้ไงว่ามีตัวดีหรือไม่ดีออกมานะครับตัวดีจะเป็นสีม่วงนะครับผมคือมันมีออร่าอยู่ด้านหลังเลยอ่ะไอ้พวกนี้คือจะเป็นพวกแบบธรรมดาธรรมดาไงที่เป็นสีน้ำตาลเนาะส่วนตัว rare จะเป็นสีฟ้านะครับและยังไม่เห็นว่ามีสีทองหรือว่าสีอื่นๆนะครับมีแค่3สีงั้นก็เปิดต่อเลยกันละกันรอบนี้ skip เลยนะครับเฮ้ยนี่ไงมีมาแนะนำตัวด้วยแบบนี้แต่อาจจะไม่ใช่สีม่วงก็ได้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว้าสีม่วงครับผมโอ้โหโชคดีจริงๆได้ตัวหน้าตู้แล้วแล้วก็อย่างที่ผมบอกเห็นไหมตัวดีๆเนี่ยจะมีออร่าสีม่วงอยู่ด้านหลังนั่นเองครับส่วนการันตีเกมนี้อยู่ที่60 roll เท่านั้นเองครับเราได้ตัวหน้าตู้แบบแน่นอนครับส่วน rate กาชาปองเกมนี้ถ้าเป็นตัวหน้าตู้จะอยู่ที่ 2% คนอื่นที่ไม่ได้อยู่หน้าตู้ก็อยู่ที่ 2% รวมๆแล้วสีม่วง 4% สูงกว่ามาตรฐานครับงั้นคราวนี้มาเปิดตู้นี้บ้างดีกว่าครับผมขาดตัวเก่งๆที่ยืนแนวหน้าครับมีแต่แนวหลังครับลองดูครับเปิดได้อีกแค่2รอบเท่านั้นครับ skip เหมือนเดิมอุ้ยรอบนี้ลุ้นเลยครับได้หน้าตู้หรือเปล่าโอ้โหอะไรจะดวงดีขนาดนี้10ใบก็มา ส่วน rate ตู้นี้ก็ไม่แตกต่างกันครับ เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยครับผมตัวหน้าตู้ 2%คนอื่นๆอีก 2%ทีนี้เราไปอัปเกรดน้องแมวกันบ้างดีกว่าครับ เมนูแรกด้านซ้ายล่างสุดเลย เอ้าผมดูผิด ผมนึกว่า DPS ไม่ใช่ คนนี้เป็นสาย support ลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้คือสาย support แต่ว่า skill ของคนนี้เขาจะเรียกหุ่นมาช่วยสู้ครับ แต่ว่าอยู่ได้แค่แป๊บเดียวนะ ถ้าเกิดยืนได้นานกว่านี้ก็จะมีประโยชน์กว่านี้ครับ ส่วนน้องร่มที่ได้มาอีกคนหนึ่งจะเป็น sniper ครับ ก็คือจะเล็งเป้าหมายเดียวแล้วยิงใส่อย่างแรงเลยครับ งั้นเดี๋ยวมาอัปเกรดคนนี้กันละกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดค้างเอาไว้ไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องคอยคอยกดทีละครั้งมือหงิกกันไปเลยครับผม ก็กดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจหรือว่าทรัพยากรหมดนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มถัดมาคือการใส่อุปกรณ์อัตโนมัตินะครับ ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีต้องไป craft มาก่อนนะครับ วิธี craft ของก็ให้มาที่ blacksmith นะครับ จะอยู่บริเวณด้านซ้ายของเกาะเลยครับ แตะเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะ craft อะไรขึ้นมานะครับ แต่ก่อนจะ craft เนี่ย มันจะต้องใช้ไอเทมหน้าตาประมาณนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันหาได้จากที่นี่นี่แหละ ไปเมนูสุดท้ายเลย แล้วก็เลือกเลยครับว่าจะสร้างขึ้นมาทีละ100ชิ้น หรือว่าทีละ10ชิ้นนั่นเองครับ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยนะสำหรับ100ชิ้น ส่วน 10 ชิ้นใช้เวลา 2 นาทีนะครับ พอเรามีแล้วก็ไปเลือกได้เลยว่าจะ craft อะไรครับ ครับเสร็จแล้วก็กลับมากด Auto Equip ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีอาวุธมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ แตะเข้ามาแล้วกด Level Up Equipment ได้เลยครับ ก็จะใช้ทรัพยากรหน้าตาประมาณนี้นะครับ หาได้จากการลุย dungeon แล้วก็รางวัล Idle ครับ แล้วเดี๋ยวพอเราผ่านด่านที่3อ่ะมันจะมีสิ่งก่อสร้างอีกอันหนึ่งงอกขึ้นมานะครับ มันจะผลิตไอเทมนี้ให้เราง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกครับ ส่วนพวกอุปกรณ์ของเราก็เอาไปย่อยได้ด้วยนะท่านผู้ชมดูด้านขวาที่เป็นกระเป๋านั่นแหละครับ แล้วก็ไปดูด้านบนคำสั่ง equipment นะครับ แล้วดูด้านล่างเห็นไหมมีทั้ง reset นะครับ คืนให้มันกลายเป็นเลเวล1นะครับ พอเป็นเลเวล1แล้วก็ใช้คำสั่งข้างๆกันหรือว่า dismantle เพื่อทำการย่อยไอเทม และเราก็จะได้รับหิน craft กลับมานั่นเองครับ ส่วนต่อมา Ascent หรือว่าเพิ่มดาวนั่นเองครับ ก็ให้เราเปิดกระชับปองซ้ำก่อนเนาะจะได้มาเป็นเศษเกลือก็มาอัปเกรดได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเกรด skill ด้วยนะครับ แต่ว่ามันมี skill เดียวเลยให้อัปเกรดก็ไม่เป็นไรครับ มีของก็ค่อยมาอัพกันละกัน ส่วนตัวละครไหนที่ท่านผู้ชมไม่ใช้แล้วก็สามารถเอาไปย่อยได้นะครับ ดูด้านขวาล่างจะมีคำสั่ง Level Reset อยู่นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยต้องใช้ 10 เพชรในการ Reset นะครับ ส่วนเมนูที่อยู่ข้างๆกันคือ Level Sync หรือว่าระบบดึงเลเวลนั่นเองครับเขาจะดูว่า 5 ตัวละครของเราเนี่ยใครเลเวลต่ำที่สุดจะเอาเลเวลมาเป็นฐาน แล้วเราก็เลือกตัวละครตัวอื่นๆได้เลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเอาทรัพยากรไปลงกับตัวนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนตัวก็แค่กดแล้วกดโอเคครั้งหนึ่งมันจะมี cooldown 4 ชั่วโมงนะครับช่องนี้ถึงจะว่าง คือเกมเนี่ยมันจะมีช่องมาให้จำกัดนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะปลดล็อกเพิ่มเติมแล้วก็จ่ายด้วยเพชรนะจ๊ะทีนี้เรามาดูระบบเพื่อนกับกิลบ้างดีกว่านะครับเพื่อนจะอยู่ด้านขวานะครับที่เป็นรูปแมว 2 ตัวนั่นเองครับถ้าเกิดไม่มีเพื่อนเล่นจริงๆเนี่ยดู 3 คนบนสุดก็ได้ครับจะเป็นเพื่อนที่แนะนำครับเราก็กด follow ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่า follow กันเรียบร้อยแล้วนะครับคลิกที่เขาอีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่าสามารถไปเยี่ยมบ้านของเพื่อนได้ด้วยนะครับแต่ท้าสู้อะไรอย่างนี้ไม่มีนะส่วนกิลจะอยู่ด้านล่างสุดเลยครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยครับเข้ามาจะเจอกิล level up ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเรามีของนะฮะก็สามารถมา donate ได้เลยทันที ส่วนต่อมา guild raid อันนี้ก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมมาลงให้ครบ 3 ครั้งต่อวันด้วยนะครับผม ส่วนอีกอันนึงยังไม่เปิดนะครับเขาบอกว่ากิลต้องเลเวล 5 ก่อนเนาะ และสุดท้ายครับเป็นการขอทรัพยากรจากเพื่อนๆ ซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่าขอนี่แบบแลกกันหรือว่าให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยกดได้เลย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ พอดีมาอยู่ในกิลที่ไม่มีใครเลย มีกันอยู่ 2 คนครับ หัวหน้ากิลก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ออนไลน์แล้ว แล้วก็อีกอันนึงคือ guild draw นะครับก็คือถ้าเกิดเราเข้ากิจกรรมกิลอะเราจะได้รับแต้มกิลมาทำการเปิดกระชับปองได้ที่นี่ด้วยนะครับ ไหนลองดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้นึกว่าตัวละครไม่ใช่ครับ เป็น EXP ของกิลซะอย่างนั้น ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกิลเลยคือด้านขวาบนนะครับเขาจะแสดง buff ที่เปิดอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีผลกับใน arena นะ มีผลแค่โหมดอื่นๆนะครับ และอีกอันหนึ่งด้านขวาบนคือ guild member ครับ ในนี้จะโชว์รายชื่อสมาชิกท่านผู้ชมสามารถที่จะไป follow เพื่อนๆในกิลได้ด้วย ส่วนการจะออกจากกิลก็ให้คลิกที่ไอคอนกิลด้านซ้ายบนนะครับ มันจะมีคำสั่ง leave guild อยู่ตรงนี้นี่แหละครับ ส่วนของแจกฟรีท่านผู้ชมไปดูด้านซ้ายก็ได้นะครับ ที่มันขึ้นจุดแดงๆอ่ะเข้าไปดูได้เลยครับ โดยเฉพาะอีเวนต์ครับอีเวนต์นี้ก็คือจะมีของแจกมีภารกิจ 7 วันให้เราทำอะไรเงี้ยทำเสร็จปั๊บก็จะได้รับตัวละครระดับสีม่วงมาด้วยอีกหนึ่งตัวครับ ทีนี้ดูด้านล่างต่อครับเมนูที่ 3 จะมีคำสั่ง Friend Invite ครับเผื่อท่านผู้ชมไปชวนเพื่อนมาเล่นอ่ะให้เพื่อนเนี่ยมากรอกชื่อของเราที่นี่นะครับผมแต่ว่าต้องให้เพื่อนกรอกก่อนที่เขาจะผ่านด่าน2-15นะถ้าเกิดว่าทำได้แล้วก็จะได้รับรางวัลกันทั้ง 2 ฝ่ายไปเลยครับส่วนใครไม่มีเพื่อนก็กรอกของผมก็ได้นะครับ ผมใช้ชื่อ Bluejova นะครับนี่แหละ Bluejova นะครับผมหลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้นะครับงั้นก็ก่อนจากลากันไปเดี๋ยวเราไปดูนี่เลยแล้วกันครับ Setting ด้านขวาบนเนาะแล้วก็คำสั่ง Setting ในนี้ก็จะมีเรื่องของการปรับเสียงแล้วก็พวกการตั้งค่าแจ้งเตือนต่างๆ ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญครับ ที่สำคัญคือเมนูที่2นะครับคือการตั้งค่ากราฟิก FPS DPI ก็มีด้วยนะครับ คุณภาพของเงาก็มีนะครับโอ้โหแล้วดูดิมีภาพฟุ้งฟิงด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็โอเคแหละนะ ปรับได้หลากหลายดี ส่วนภาษานะครับก็อย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเกมเนี้ยมันมีภาษาไทยแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ไงผมอัดคลิปนี้ไปก่อน <laughs> ก็ขี้เกียจแก้แล้วอ่ะพูดตรงๆ ส่วนอันสุดท้ายเป็น info นะครับก็เอาไว้ใช้ในการล็อกอินต่างๆนะครับรวมไปถึง item code ถ้าเกิดใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ